สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในจองเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนจนน้อยครับ วันนี้ก็ สิบ เอ็ดโมงกว่าๆครับวันที่สามสิบ เอ็ด นะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ฝนทิ้งช่วงมาหลายวันครับบ้านผม ทิ้งช่วงไปประมาณสักสี่ห้าวันเลยครับ ก็ น้ำในโบนะครับที่ใส่วายก็แห้งนะครับ นี่ป้าเพื่อนๆมาดูนะครับ ต้นทุเรียนนะครับอีกหนึ่งต้นนะครับที่ผม ปลูกไว้นะครับอายุก็ประมาณไม่เกิน ไม่เกินร่องปีครึ่งครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดู ลักษณะกิ่งนะครับที่ว่าเป็นกิ่งที่เราไม่สมควรเอาไว้นะครับเป็นกิ่งที่ อ่าไม่เตะนะครับและก็เยงซ่านานนะครับตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยครับผมปลูกเสริมนะครับ เมื่อก่อนผมต้องบอกก่อนว่าแนวนี้แนวนี้ แนวที่ต้นกล้วยนี่อยู่เป็นยางพารานะครับ ผมเพิ่งมาล้อมยางพาราออกแล้วก็เพิ่งปลูก เพิ่งปลูกไหมนะครับเพิ่งปลูก ปลูกทุเรียนเพิ่มไหมนะครับวันนี้ก็ เมื่อก่อนตอนนี้ผมก็เป็นเป็นปลูกเริ่มตั้งไว้เล่นๆครับแต่พอว่านี่ก็ใหญ่เร็วครับ ให้ดูมุมกว้างครับ อ่าใหญ่เร็วโตเร็วมากครับนูตอนนู้นก็นองนองยิกมาเลยครับ เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นแนวยางพาราครับ ยางมาอยู่ประมาณสามถึงสี่ปีนี่ครับต้นประมาณแต่ต้นกล้วยนี่ครับ กะว่าจะปลูกเตรียมนี้นะครับวันนี้ เอายางออกเลยก็ กิ่งของเขานะครับ วันนี้ก็ต้องมาเลือกนะครับมาเลือกว่า เรา จะเอากิ่งแบบไหนไว้นะครับ คือถ้าเราปลูก ในระยะ จิตๆนะครับอาเม็ดอกเม็ดเนี่ยครับกิ่งมันจนกันอยู่แล้วครับ ตอนอายุทุเรียน อ่าปีร่องปีสามปีนี่ครับ อ่านี่ครับเราเรียนร่องปีกันเนี่ยมันเริ่มจะจนกันเลยครับเริ่มจะจน การเราต้องมาเลือกกิ่งนะครับที่ว่ามันจนออกนะครับ วันนี้คือผมจะให้ดูลักษณะของกิ่งไม่เตนะครับกิ่งเตี้ยม กิ่งที่ อ่าแย่จ้าอะไรก็จะต่อไปมันจะทำเป็นปัญหาว่ามันจะไม่ออกลูกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูลักษณะเนี่ยครับ กิ่งของเขานะครับที่ใต้ตรงกิ่งมันจะหลุมก้าวในนะครับหลุมก้าวใน เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูกับกิ่งที่ว่าเป็นกิ่งเตกิ่งยางกิ่งนี้ครับที่ว่ามีดอยู่นี่ครับ ลักษณะก็จะย้ายไปเรื่อยนี่ครับโมนี่กิ่งเตย้ายไปเรื่อยย้ายไปเรื่อยนะครับด้านบนก็จะมีกิ่งเตเยอะนะครับ นี่ครับด้านหลังเดินเพื่อนเพื่อนดูด้านหลังนะครับนี่ครับ ลักษณะกิ่งเตก็จะ ตรงนี้มันจะนูนขึ้นมาครับแล้วก็จะไม่หลังนี้จะไม่หลุมก้าวในนะครับกิ่งเตเพื่อนเพื่อนดูครับจะมีลักษณะใหญ่ใหญ่กว่านะครับ ยิงนานๆก็ยิงใหญ่ไปเรื่อยแต่พวกกิ่งเนี้ยครับกิ่งพวกนี้ นานๆมันจะเล็กขึ้นเรื่อยเลยต้นมันจะบีบกิ่งนะครับแล้วจะกิ่งของเขาจะ ห้อยลงหลางแบบนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาออกนะกิ่งแบบนี้ อ่าลักษณะการตัดนะครับเราก็เว้นไว้สักนิ้วครึ่งนะครับหรือนิ้วนึงนะครับเพื่อที่จะต้องการให้เขา อ่าถ้าติดเจือติดได้ก็ไม่ก้าวลำต้นเลยครับต่อไปไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวก็จะหายไปเอง นะครับ ผมก็แตงไปเรื่อยๆครับ พอวันนี้นี่ครับรอยแตงรอบเก่านี่ครับรอบก้อนนี่ครับ กิ่งนี้มันเป็นกิ่งแต่นะครับแต่ว่ามันนั่นไปจนกับอีกต้นนึงนะครับพอนานๆไปกิ่งก็จะต้านกันไม่ตุกแรงก็จะ ใบเล่นเลยก็จะตายนะครับเมื่อดีวันก่อนนี่ผมใต้เพื่อนๆดูนะครับ ทุเรียนเราไม่ต้องกลัวกับกิ่งมันจะมีขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะว่า ยิ่งรุ่งก็จะมีกิ่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับเราก็มั่นดูแลตรวจสอบนะครับ นี่ครับว่านี่ครับกิ่งก็จะอ้อยพิษรูปนะครับ เพื่อนๆดูครับก็จะอ้อยลงลาง ต่ำเปื้อไม่ตกเลยครับโยงเปื้อไม่ตกนะครับนี่ผมลักษณะของกิ่งที่เขาเป็นกิ่งไม่ ไม่เตนะครับนี่ครับผมก็ไม่ได้ตื้อกันใจตัดกิ่งนะครับวันนี้ครับก็โทษด้วยนะครับตัดกันไปนี่เลย อ่ะกลุ่มนี้นะครับ นี่ครับพอเราเต็งเป็นเนี้ยครับ อ่าตอน ด้านข้างก็จะหลงด้วยนะครับลงลงไปแล้วก็ อ่าลำต้นก็จะใหญ่เร็วนะครับใหญ่เร็วตอนนี้กับผมก็ เว้นจะเว้นกิ่งมาไม่กี่กิ่งกับเพราะว่า ไปซ้ายก็จนไปขวาก็จนนะครับไปกลางนี่ก็จนกับเนี่ยจะเว้นกิ่งที่ไปกว้างนี่ครับไม่จนเคยต่างต้นยางนะครับ ก็จะเลือกเอากิ่งที่ร่มบูรณ์ไว้นะครับเลือกกิ่งที่ร่มบูรณ์ไว้ กิ่งร่มบูรณ์กิ่งแต่กิ่งใหญ่ๆครับเพื่อเป็น หากิ่งให้เขานะครับตอนเล็กตอนนู้นก็เหมือนกันครับเดี๋ยวจะมีกิ่งมาจนกับด้านนี้เราก็จำเป็นต้องเอาออกนะครับเราก็ต้องเลี้ยงกิ่งให้ไปด้านนี้ครับ ไปด้านดีว่าไม่จนใกล้นะครับนี่ก็คือ การที่เราปลูกทุเรียน เนื้อตีน้อยๆนะครับแต่เรา ก็ต้องก็อย่าบูรณะ นะครับไอ้มันก้าวครับ เนื้อตีของเรา นะครับอาจจะเนื้อตีน้อยแต่เราปลูกหมากนะครับมันก็ต้องจนกันเป็นธรรมดาครับ นี่ครับ อ่าไล่วันแล้วนะครับน้ำมันก็ ซึมที่ผมทำธนาคารน้ำมันนะครับมันจะซึมลงหลางนะครับที่ผมปลูกมันเป็นตีกวน นะครับเมื่อก่อนก็ ป้ายางยี่ห้อไม่ดีครับถ้าไม่กี่วันตุกเดชก็เป้าแหกหมดครับแต่ก็ยังดีครับที่ว่า อ่าแบบนี้ก็ยังดีนะครับเพราะน้ำมันประปาภูเขามันจะไหลตลอดนะครับ พอไหลตลอดมันก็จะซึมลงดินนะครับซึมลงดินไปด้านนี้ครับนี่ก็เปื่อนเปื่อนเจือไม่เจือไม่รู้กับของผมผมไม่เคยรดน้ำเลยนะครับเปื่อนเปื่อนดูว่า นานนานจะได้รดนะครับเพราะว่า ผมอยู่ไกลกับบ้านร่วนนะครับร่วนกับบ้านอยู่ไกลกันไปกลับเป็นแปดสิบกิโลครับ ร่วนอยู่อำเภอห้วยยอด มาในเตาจังหวัดตรังผมขับรถมาจากอำเภอปาปะโยมจังหวัดปัตตานีครับป้านมาตามจังหวัดเลยป้าน วังโอนของอำเภอยะอวดนะครับป้านวังหางของห้วยน้ำใจมาแต่ก็ก้าววังหางของอำเภอยะอวดจังหวัดนครนะครับมาก้าว อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเนี่ยครับเป็นรอยโตรอยเด่นเพื่อนเพื่อนดูว่า ผมเต็มจะไม่รดน้ำเลยครับ เพื่อนเพื่อนดูว่าทุเรียนไม่เคย เตียงใบเลยครับไม่ใบไม่รูกใบไม่เหี่ยวใบไม่โอ้เลยครับจดจืนอยู่บนนั้นเนี่ยครับเพื่อนเพื่อนดูว่าความจืนมันได้เนี่ย ผมจะต้มอาหารไปได้รอบเลยครับน้ำก็ไม่รดนะครับก็มีฝนบางนะครับตามวันตกที่ แต่ก็ตกแล้วก็ดินมันจุ่มนะครับพอดินจุ่มมันก็ ทำไมความชื้นยังมีเลยก็ดอกไม่มานี่ครับแต่ส่วนหนึ่งนี่ครับมันก็เป็นปลาปลาภูเขาที่ผมตำนี่ครับ ผมมันอยู่ด้านบนนะมันก็มีความชื้นมันก็ซึมไปด้านล่างนะครับ ทำให้น้ำนะครับซึมลงไปด้านล่างความชื้นมีนะครับดินก็มันก็เปื่อนเปื่อนดูนี่ครับดินมันยัง ดินมันยังจืดอยู่เลยครับเลขกี่เดือนมันยังจืดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยผมไม่เคยรดน้ำนะครับนานๆผมมาทักทีครับผมเปิด รดบ้างนะครับแต่ว่าเวลาช่วง กุมป้ากุมป้าปลายกุมป้าหรือเก้ามีนางั้นเลยครับ มันจะแรงนะครับมันจะแรงและลมจะแรงนะครับ แต่ว่าเที่ยวอำเภอห้วยยอดนี่ครับ ยางก็จะปัดใบตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเดือนธันวาคมครับเบือนโก้นี่เราจะเห็นเป็น อ่าเหมือนอ่าเบือนโก้นี่เราจะเห็นเลยครับว่าตรงไหนเป็นต้นยางเพราะว่ามันจะปัดใบหมด เพื่อนเพื่อนดูครับว่าที่อื่นก็มีดอกไปแล้วนะครับ แต่ดอกไปแล้วของผมนี่ไม่มีดอกที่นะครับเพราะว่าเพื่อนเพื่อนรู้เลยว่าครับ ว่าต้นไม้มันยังรู้สึกได้ว่า ความชื้นยังมีมันยังไม่เกลียดนะครับดอกก็เลยไม่มานะครับแต่เรื่องใบถ้าร่มอาหารนี่เพื่อนเพื่อนดูว่าเกี้ยว เกี้ยวไม่ต้องห่วงเลยครับว่าเกี้ยวแป้งๆเลยครับเกี้ยวแป้งเลยครับก็คือ ผมก็ จัดประมาณไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็ จีดโรบลาทุดก็ยี่สิบตรงนะครับนี่ก็ตามทริป ก็ถ้าว่านี่ก็ถ้าบางคนก็เจ็ดวันจีที่เขาจีดเลยนะครับแต่ของผมนี่จะ ที่มาวันนะครับเพราะว่าในเรื่องก็งบประมาณด้วยพอเราทำส่วนทุนน้อยนะครับเราไม่มีงบเราก็ต้องเทียบในเรื่องของ ปุ๋ยกับยานะครับแต่ว่าดูจากใบ มันก็มีบางกับเปลียกับเจนะครับที่กินแต่ก็ไม่มาครับ ไม่ไม่เสียหายครับเพราะว่ามันถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เราควบคุมได้ นะครับนี่ครับเพื่อนเพื่อนดู ผมก็ต้องปลูกให้มันจิตกันเมื่อก่อนนี่มันเละอ้างนะครับแต่พอว่า มันใหญ่กันเลยมันจิตมันตีนี้ก็พอมันขึ้นเลยก็ไม่รู้ทำปื้อครับเตี้ยเตี้ยได้ก็ตุ่มครับปล่อยไปนั่นนะครับเราก็มาแต่งกิ่งเอาแต่ว่า เอาตักช่วงดำกิ่งก็ไม่ปลื้อครับ นี่ครับ รอบตีป้านมานะครับผมก็จีด แปดสิบที่ นะครับ ตอนนี้ปีที่แล้วเป็นแล้วนะครับได้กินแล้วนะครับ ก็ถือว่า ใบเกี้ยวดีครับใบเกี้ยวดี ที่อื่นก็ลงต้านเนี่ยผมไม่อ่านตั้มครับผมไม่อ่านจบเที่ยวว่ามันมีพ้นทางกลางเกียง นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ เปื่อนเปื่อนดูเลยก้าวทุเรียนเรามัน เกลียดนะครับว่าตรงออกไม่ได้ นะครับผมว่าเรา เมื่อวานก็หยิบทิปกาวนี้ว่ามีการปิดลงไป ทิปตรงลงนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นโปรดไรอะไรนะครับ แต่ว่า ลุงที่เขาตรงทุเรียนไปก็ เขาก็มีการตรวจแล้วนะครับไม่พบแต่ว่าพอไปถึงจีนนะครับเขาว่ามันพบ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรงประเทศเราเนี่ยกับจีนต้องทำงานรวมกันครับรุ่นเล็บรุ่นไรต้องทำงานรวมกันตรวจที่ไทยไม่พบไปตรวจที่จีนต้องไม่พบครับไม่ใช่ว่ามันไปไปเกิดร้านกลางทะเลครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้นำทำกันครับผู้นำไม่ว่าจะเป็นนายกนะครับรัฐมนตรี นะครับต้องอย่าเพิกเฉยครับเพราะว่าทุเรียนนี่ครับ มันสร้างรายได้ให้กับคนในประเทศไทยจำนวนมหาศาลครับ เพราะถ้าว่าเราเป็นแก่ผู้ผลิตรายย่อยนี่ครับ ผมนี่ผมไม่เกลียดหรอกครับ พอผมนี่อย่างนิดนึงตุนกับผมลงน้อย นะครับผมจ่ายโดยแรงงานแรงงานแรงแรงงานผมเป็นโดยที่ ทำเองเป็นแต่ผมยังไม่มาครับผมไม่ที่เรียด เป็นไม่มาครับผมใกล้ตามบ้านได้ครับแต่ว่าคนก็ทำเยอะเลยครับ มันต้อง เข้าใจเข้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยครับปัญหาหลักเลยนะครับเพราะว่า ถ้าว่าคนดีว่า ถ้าบ้านเรามีอะไรที่ว่าเข้มแข็งก็คือผู้นำที่เข้มแข็งผู้นำที่จริงใจนี่ครับป่านนี้มันแก้ไขได้แล้วครับเพราะว่าก็แจ้งเตือนมานานเลยครับเรื่องกัน ไอ้ตรวจต้านมีไวตู้นี่ครับแต่เพราะว่า เจ้ยนะครับไม่ตั้มกลายเป็นก็แม่ตรงออกไปแล้วพอตรงมาแล้วก็พอตรวจตรวจ พอตรวจในใต้ไม่พบแต่พอไปพบที่จีนมันต้องคุยกันเลยครับเพราะฉะนั้น เราทำสวนทุเรียนกันแนวตั้ง ได้ยินแต่ก้าวแบบนี้ทุกวันก็พอแม่พี่น้องเกษตรกรก็มันลำบากครับมันโตครับพอทุเรียนนี่ก็ไม่เลยครับลงทุนสูงมาครับ บางคนแกเริ่มปลูกนะครับเป็นล้านเลยครับโบน้ำระบบน้ำต้นปั้นนะครับก็ทำกรอบหมดครับปลูกก็ทำเป็นอุตสาหกรรมการเกษตร เหมือนเรานี่ทำ ตาม กำลังเล็กๆน้อยๆไม่ปลื้อเลยครับ แต่พอคนนี้ก็ทำหมากเราต้องเข้าใจก็ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ว่ามีต้นเกี่ยวข้องครับต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดครับ วันนี้ก็ไม่มีได้มากับเพื่อนๆมาลาวมาตู้ กันกว้างทำคลิป สบายใจทำคลิปให้เพื่อนได้รับชมกันครับมีอะไรก็ได้แลกเปลี่ยนครับ ดีกว่าเก็บไว้เองเพื่อนๆครับ นี่ครับน้ำไม่เคยลดเลยนะครับน้ำไม่ลดนี่ นี่ครับพอตาว่าเขา อ่าเริ่มที่จะแรงจัดหลายๆวันติดๆกันครับผมโทรเข้ามารถ นะครับระบบน้ำก็ตั้มมาได้นี่ครับไม่ใช่เป็นใจเครื่องยนต์อะไรตกเต็กน้ำออก อิดๆนี่ครับแต่ว่าเนี่ยครับด้วยสภาพอากาศ เพื่อนๆนี่ในกรงใบมันเกี้ยวเลยใช่ไหมครับ ผมเลยในกรงนี่ก็เกี้ยวดำตันไปเลยครับแต่ว่าดอกไม่มาไม่จำปื้อนะครับ พอดอกไม่มานี่ครับเริ่มที่จะแตกโยดนะครับก็ ไม่มากก็รอบหน้าก็ถ้าร่มกันไปโตครับวันนี้ก็ ใต้ไอ้เพื่อนๆได้รับชมครับไม่มีอะไรมาครับมีอะไรก็ติติง แนะนำกันได้นะครับพอ เรากับมือไหมนะครับ ก็ วันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ